สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกประเด็นร้อน F1 กันอีกครั้งนะครับ สนามล่าสุด Azerbaijan กรังปรีที่ Baku ต้องบอกว่ามีเรื่องให้เราต้องคุยกันเยอะจริง
ใช่เลยค่ะ สุดสัปดาห์ที่ผ่านมานี่โอ้โห ทั้งเรื่องดีใจสุดๆ แล้วก็เรื่องช็อกช็อกปนกันไปหมดเลยนะคะ
ๆ ครับ ทั้งชัยชนะแบบเหนือชั้นมาก ๆ ของ Max Verstappen แล้วก็มีเรื่องที่แบบว่าเฮ้ยเกิดขึ้นได้ยังไงอุบัติเหตุของออสการ์ พิอาสตรีผู้นำคะแนนสะสมที่จบการแข่งขันตั้งแต่รอบแรกเลย
ใช่ค่ะ สนามนี้สมคำร่ำลือเรื่องความวุ่นวายจริง ๆ ค่ะ เราก็เลยไปรวบรวมข้อมูลจากหลาย ๆ ที่เลยนะคะ ทั้งจากทีมแข่งโดยตรงเลย อย่าง Mercedes AMG Petronas F1 Report ที่เขาออก แล้วก็สื่อใหญ่อย่าง Sky Sports The Race Racing News 365
ครับครับ มี The Guardian The Independent ด้วย แล้วก็มีเว็บอย่าง Autodiff แล้วก็ที่ขาดไม่ได้คือบทวิเคราะห์จากผู้เชี่ยวชาญอย่าง Peter Windsor หรือ F1 Unchained พวกนี้เราเอามากลั่นรวมกัน
ใช่ค่ะ เพื่อจะมาดูกันว่า เอ๊ะ เหตุการณ์สำคัญสำคัญกลยุทธ์ของแต่ละทีม แล้วก็ผลกระทบต่อคะแนนสะสมแชมป์โลกเนี่ย มันเป็นยังไงกันแน่จากสนามนี้
ครับผม งั้นเราเริ่มกันที่ความวุ่นวายตั้งแต่ก่อนแข่งจริงเลยดีไหมครับ รอบคัดเลือก
ได้เลยค่ะ รอบคัดเลือกที่ Baku นี่ไม่เคยธรรมดาอยู่แล้วค่ะ วุ่นวายมากจริงๆมีธงแดงหยุดการแข่งขันไปตั้ง 6 ครั้งนะคะ
6 ครั้งเลยเหรอครับ
ค่ะ 6 ครั้ง ตามข่าวจาก The Guardian กับ Autodev บอกว่านี่เป็นสถิติสูงสุดเทียบเท่าเลยนะคะ นักขับหลายคนพลาดกันเยอะมาก มีชนกันไป ทั้งชาลส์เลเคลิร์กแล้วก็ออสการ์พิอาสตรีเองก็มีพลาดในรอบนั้นด้วยเหมือนกันค่ะ
แต่ผลสุดท้ายก็น่าสนใจนะครับ Max Verstappen ได้ pole ไป อันนี้อาจจะไม่แปลกใจมาก แต่ที่แบบเซอร์ไพรส์สุดๆ เลยคืออันดับ 2 เนี่ย Carlos Sainz จาก Williams
ใช่ค่ะ อันนี้แหละค่ะที่แบบว่าทำเอาหลายคนอึ้งไปเลยวิลเลียมส์มาสตาร์ทแถวหน้าคู่วอร์แซปเปน
แล้วอันดับ 3 ก็เป็นเลียมลอสันจาก Racing Bulls ก็ถือว่าผล qualify ออกมาน่าสนใจมาก
ใช่เลยค่ะ โดยเฉพาะไซน์นี่แหละค่ะที่พาวิลเลียมส์มายืนตรงนั้นได้นี่เป็นไฮไลท์เลย แต่พอถึงวันแข่งจริงเนี่ยดราม่ามันมาเร็วกว่าที่คิดอีกค่ะ ตั้งแต่ไฟสตาร์ทยังไม่ทันดับดีเลยมั้งคะกับออสการ์พีเอสทรีนี่แหละผู้นำคะแนนสะสม
อ้าว เกิดอะไรขึ้นครับ เขาออกสตาร์ทจากอันดับ 9 ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ อันดับ 9 แต่ว่าเขาออกตัวเร็วกว่าสัญญาณไฟค่ะ jump start ไปก่อน
อ๋อ jump start
แต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นนะคะ คือในรอบแรกเนี่ยแหละค่ะ ไปพลาดท่าเสียการควบคุมรถไปชนกำแพงที่โค้ง 5 ต้องออกจากการแข่งขันไปเลยทันที
โอ้โห รอบแรกเลยเหรอครับเนี่ย
รอบแรกเลยค่ะ เป็นภาพที่แบบแฟนๆแมคลาเรนนี่ช็อกไปตามๆกัน ตัว Piastri เองก็คงช็อกเหมือนกันค่ะ
โห จบเร็วขนาดนั้นนี่มันส่งผลกระทบใหญ่หลวงเลยนะครับเนี่ย
ใหญ่หลวงมากค่ะ ข้อมูลจาก Sky Sports นะคะ เขาบอกว่านี่เป็นการ DNF หรือว่าแข่งไม่จบครั้งแรกของ Piastri ในรอบ45 สนามเลยนะคะ
45 สนาม
ใช่ค่ะ ครั้งสุดท้ายนู่นเลย US Grand Prix ปี 2023 ค่ะ นั่นก็หมายความว่าสนามเนี้ยเขาไม่ได้คะแนนเลยศูนย์แต้ม ซึ่งมันสำคัญมากกับการลุ้นแชมป์โลกนะคะ
แล้วเจ้าตัวว่าไงบ้างครับ
Piastri เขาก็ยอมรับกับ Sky Sports นะคะ บอกว่าเป็นความผิดพลาดโง่ๆง่ายๆเลยแบบ silly simple error เขาบอกว่าส่วนหนึ่งเพราะประเมินเรื่อง dirty air หรือลมปั่นป่วนหลังรถคันหน้าผิดไปหน่อย ก็เลยพลาดไปค่ะ
การที่ Piastri พลาดแบบไม่ได้คะแนนเลยเนี่ย มันก็เปิดประตูให้แลนโดนอริสเพื่อนร่วมทีมทันทีเลยสิครับ ที่จะไล่คะแนนเข้ามา
ถูกต้องเลยค่ะ เป็นโอกาสทองของ Norris เลย แต่ว่าเดี๋ยวเราค่อยกลับมาดูกันนะคะว่า Norris เนี่ยเขาฉวยโอกาสนี้ได้ดีแค่ไหน เพราะว่าตอนนี้เราต้องไปพูดถึงคนที่เข้าเส้นชัยเป็นอันดับหนึ่งก่อน Max Verstappen จาก Red Bull ค่ะ
ครับผมจาก pole position สู่อันดับหนึ่งแบบม้วนเดียวจบเลยหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ เป็นการขับที่ต้องบอกว่าสมบูรณ์แบบมากๆ Verstappen ควบคุมสถานการณ์ได้หมดเลย นำตั้งแต่ต้นจนจบ จัดการยางได้ดีเยี่ยม ไม่มีข้อผิดพลาดอะไรเลยค่ะ เป็นชัยชนะ 2 สนามติดต่อกันแล้วนะคะ หลังจากที่เพิ่งชนะที่มอนซามา
เหมือนความมั่นใจกลับมาเต็มที่เลยนะครับ
เต็มที่เลยค่ะ หลังแข่งเขาก็บอกกับ Sky Sports นะคะว่ารถทำงานได้ดีมากๆเลย การแข่งขันก็ค่อนข้างตรงไปตรงมาไม่ได้มีอะไรซับซ้อนสำหรับเขา
อืม ชัยชนะครั้งนี้มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับฟอร์มของ Red Bull บ้างครับช่วงนี้
มันก็ตอกย้ำสิ่งที่หลายๆคนเริ่มเห็นนะคะ โดยเฉพาะนักวิเคราะห์อย่างพีเตอร์วินเซอร์เนี่ย เขาชี้เลยว่า Red Bull มีพัฒนาการที่ชัดเจนมากๆ หลังช่วงพักเบรกกลางฤดูกาลไป รถดูแข็งแกร่งขึ้นเยอะ ชัยชนะ 2 สนามติดของ Verstappen เนี่ยถึงแม้คะแนนรวมจะยังตาม Piastri อยู่ 69 แต้มก็ตามนะคะ แต่มันส่งสัญญาณเตือนไปถึงแมคลาเรนแล้วว่า เฮ้ย การต่อสู้มันยังไม่จบง่ายๆนะ
อือหือน่าสนใจครับกลับมาที่กลุ่มไล่ล่าบ้าง ทีม Mercedes เนี่ยผลงานโดดเด่นมากในสนามนี้ จอร์จ รัสเซลคว้าอันดับ 2 มาได้
สุดยอดมาก ๆ เลยค่ะสำหรับ Russell โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเรารู้ว่าเขามีอาการป่วยไม่ค่อยสบายตลอดทั้งสุดสัปดาห์เลยค่ะ ตามที่ทีม Mercedes เขารายงานมาเลยนะคะ เจ้าตัวถึงกับบอกว่าแบบดีใจสุด ๆ ที่เห็นธงตราหมากรุก เพราะมันเป็นสุดสัปดาห์ที่หนักหนาสาหัสมากสำหรับเขา
โห ไม่สบายแต่ยังขับได้ขนาดนี้ แล้วกลยุทธ์ของเขาก็ work ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เขาเลือกสตาร์ทด้วยยาง hard แล้วค่อยไปเปลี่ยนเป็น medium ช่วงหลัง ซึ่งก็พิสูจน์แล้วว่าเป็นตัวเลือกที่ดีในสนามนี้ค่ะ Toto Wolff Boss ของทีมถึงกับชมเลยนะคะว่าการขับที่ยอดเยี่ยม fantastic race แล้วก็สุดยอด mega จริง ๆ
สุดยอดครับ แล้วน้องใหม่คิมิอันโทเนลลี่ล่ะครับ เพื่อนร่วมทีม อันดับ 4 นี้ถือว่าน่าพอใจไหมครับสำหรับ rookie
ก็ถือว่าเป็นผลงานที่ดีมาก ๆ นะคะสำหรับ rookie จบอันดับ 4 แต่ว่าถ้าฟังจากสัมภาษณ์เนี่ย เจ้าตัวก็แอบผิดหวังเล็ก ๆ ที่พลาดโพเดียมไปนิดเดียว
อ๋อ ครับ
เขาใช้กลยุทธ์สลับกับรัสเซลค่ะ คือเริ่มด้วย medium แล้วไปจบด้วย hard ซึ่งนักวิเคราะห์อย่างพีเตอร์วินเซอร์เขาก็มองว่ากลยุทธ์ชุดนี้อาจจะไม่เร็วเท่าชุด hard ไป medium ของรัสเซลนะคะ ในช่วงท้ายๆเนี่ยแอนโทเนลลี่ก็พยายามกดดันไซน์หนักมากเลย เพื่อจะชิงอันดับ 3 แต่ว่าก็ยังแซงไม่ได้ค่ะ
อืมฮึแต่ถึงจะไม่ได้ขึ้นโพเดียม ก็มีจุดที่น่าชื่นชมใช่ไหมครับ เห็นว่าทีมชมอยู่
มีแน่นอนค่ะ ทั้งโทโต วอฟแล้วก็แอนดรูว์โชฟลินผู้อำนวยการฝ่ายเทคนิคของ Mercedes เนี่ยเขาชื่นชมจังหวะที่แอนโทเนลลี่แซงเลียมลอสันได้อย่างเด็ดขาดเลยค่ะ ซึ่งจังหวะนั้นเนี่ยนักขับคนอื่นอย่างเลอแคลร์หรือซูโนดาที่อยู่ในระยะ DRS เหมือนกันเนี่ยทำไม่ได้ แต่แอนโทเนลลี่ทำได้สำเร็จ จุดนี้ก็แสดงให้เห็นถึงทักษะการขับที่ดีมากๆของเขาค่ะ
ครับ แล้วผลงานโดยรวม P2 กับ P4 เนี่ย มันสำคัญกับทีม Mercedes มากเลยใช่ไหมครับตอนนี้
สำคัญที่สุดเลยค่ะ เพราะว่ามันทำให้ Mercedes เนี่ยเก็บคะแนนไปเป็นกอบเป็นกำเลย แซงหน้าทั้ง Ferrari แล้วก็ Red Bull ขึ้นมา รั้งอันดับ 2 ในตารางคะแนนสะสมประเภททีมผู้สร้างได้สำเร็จแล้วค่ะ นี่คือเป้าหมายหลักของเขาเลยในการต่อสู้ตอนนี้
โอ้โห สุดยอดครับ พูดถึงโพเดียมแล้ว จะไม่พูดถึงคนนี้ไม่ได้เลย คาร์ลอส ไซน์สกับทีมวิลเลียมส์ที่แบบสร้างเรื่องราวสุดประทับใจในสนามนี้เลยครับ
โอ้โห อันนี้ต้องไฮไลท์ตัวโตๆเลยค่ะ ซานส์จบอันดับ 3 ค่ะ คว้าโพเดียมแรกให้กับทีมวิลเลียมส์ได้สำเร็จ นับตั้งแต่ปี 2021 ที่เบลเยียมกรังปรีนู่นเลยนะคะ
โอ้โห นานมาก
นานมากค่ะ เป็นเรื่องที่แบบเหลือเชื่อแล้วก็น่ายินดีกับทีมมากๆเลยค่ะ
เขาทำได้ยังไงครับ จากทีมที่อยู่กลางๆตารางมาตลอดเนี่ย ขึ้นมาโพเดียมได้
คือเขาทำได้ดีตั้งแต่รอบคัดเลือกแล้วค่ะ ที่ได้ออกสตาร์ทแถวหน้าอันดับ 2 แล้วพอใน race เนี่ยพีเตอร์วินเซอร์ถึงกับใช้คำว่า ขับได้สวยงามมาก beautifully driven เลยนะคะ โดยเฉพาะช่วงท้ายๆ ที่ต้องป้องกันการไล่ล่าอย่างหนักหน่วงจากแอนโทเนลลี่เนี่ย เขาทำได้แบบไร้ที่ติจริง ๆ ค่ะ กันอยู่หมัดเลย
เจ้าตัวคงดีใจระเบิดเลยสิครับเนี่ย
ดีใจมากค่ะ เขาให้สัมภาษณ์นะคะว่าโพเดียมครั้งนี้เนี่ยรสชาติดียิ่งกว่าโพเดียมเรียกในชีวิตของเขาเสียอีก คือมันมีความหมายกับเขาและทีมมาก ๆ จริง ๆ ค่ะ ขณะโตโต้โวฟจาก Mercedes นะคะ ยังออกมาแสดงความยินดีกับ Sainz แล้วก็เจมส์วาลส์หัวหน้าทีม Williams ที่เคยอยู่ Mercedes มาก่อน บอกว่าเป็นผลงานที่คู่ควรได้มาด้วยฝีมือล้วนๆเลย
ครับผม แล้วมันก็มีประเด็นน่าสนใจอีกอย่างคือ Sainz คนที่Ferrari ปล่อยตัวออกมาเพื่อจะเปิดทางให้ Hamilton เข้าไปปีหน้าเนี่ย กลับมาจบข้างหน้า Ferrari ทั้งสองคันเลยในสนามนี้
กับระดับท็อปได้สบาย ๆ เลย
จริงครับ เอาละครับ ทีนี้ย้อนกลับมาที่โอกาสทองของแลนโดนอริสบ้าง หลังจากที่ Piastri เพื่อนร่วมทีมต้องออกจากการแข่งขันไปเนี่ย ผลลัพธ์ของนอริสเป็นยังไงบ้างครับ คว้าโอกาสได้ไหม
ต้องบอกว่าน่าเสียดายค่ะ น่าเสียดายแทนนอริสที่ไม่สามารถใช้ประโยชน์จากสถานการณ์นี้ได้เต็มที่เท่าที่ควร เขาจบเพียงแค่อันดับ 7 เท่านั้นเองค่ะ ซึ่งถือว่า ต่ำกว่าที่หลายคนคาดหวังไว้เยอะ เมื่อดูจากโอกาสที่มันเปิดกว้างมากๆ ตรงหน้าเขา
อันดับ 7 เองเหรอครับ มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมเขาถึงไม่สามารถทำอันดับได้ดีกว่านี้ล่ะครับ
มันมีหลายปัจจัยผสมกันเลยค่ะ คือเขาเสียตำแหน่งไปตั้งแต่ช่วงต้น race แล้ว จากนั้นก็ไปติดแหงกอยู่ในกลุ่มรถที่เปิด DRS ไล่กันยาวๆ ที่เรียกว่า DRS Train นะคะ
อ๋อ ครับครับ
มีรายงานว่าช้ากว่าปกตินิดหน่อยด้วย เสียเวลาไปอีกสุดท้ายก็เลยไปติดอยู่หลังยุกิซุโนดะในช่วงท้ายๆ race แล้วก็แซงไม่ได้ค่ะ
ฟังดูเหมือนเป็นวันที่น่าผิดหวังมาก ๆ ของเขาเลยนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ นอริสเองเขาก็บอกหลังแข่งนะคะว่าเขาทำดีที่สุดแล้ว ไม่สามารถทำอะไรได้มากกว่านี้แล้ววันนี้ แล้วก็โทษว่าเป็นผลพวงมาจากรอบคัดเลือกที่ไม่ดีพอ แต่ว่าพีเตอร์วินเซอร์เขาก็ตั้งคำถามที่น่าสนใจเหมือนกันนะคะ
เขาว่ายังไงครับ
เขาถามประมาณว่า แล้วไฟในการต่อสู้ความดุดัน มันหายไปไหนล่ะ Where was the fire? Where was the aggression? เขาเปรียบเทียบว่าถ้าเกิดเป็น Verstappen ตกอยู่ในสถานการณ์คล้ายๆกันแบบนี้ อาจจะหาทางหาช่องแซงขึ้นมาได้ดีกว่านี้ได้
เป็นมุมมองที่ชวนให้คิดเหมือนกันนะครับว่า บางทีมันอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องรถหรือสถานการณ์อย่างเดียว แต่เป็นเรื่องของทัศนคติหรือความมุ่งมั่นด้วยหรือเปล่า
ก็เป็นไปได้ค่ะ เป็นสิ่งที่นอริสอาจจะต้องกลับไปทบทวนดูนะคะ
ครับ นอกจากกลุ่มนำๆที่เราคุยกันไปแล้ว มีผลงานของนักขับคนไหน หรือทีมไหนที่น่าสนใจอีกบ้างครับในสนามนี้
มีอีกหลายคนเลยค่ะ เริ่มที่ทีม Racing Bulls ก่อนเลย ทำผลงานได้ยอดเยี่ยมมาก ๆ ค่ะ เลียม ลอสันจบถึงอันดับ 5 นะคะ แถมยังเอาชนะยูคิซูโนดาในรถ Red Bull คันจริงได้ด้วย
อ๋อ
ส่วนอีแซคฮาจา นักขับอีกคนก็เก็บแต้มสำคัญในอันดับ 10 ทำให้ทีมได้คะแนนกลับบ้านไปทั้งสองคันเลยค่ะ ปีเตอร์วินเซอร์ก็ชี้ประเด็นน่าสนใจว่าลอสันเนี่ย เอาชนะซูโนดาได้ทั้งที่ซูโนดาคือคนที่ได้สัญญาไปขับให้ทีมใหญ่ Red Bull ในปีหน้านะคะ
ครับ แล้วฟอร์มของซูโนดาในรถ Red Bull เองล่ะครับ อันดับ 6 ถือว่าโอเคไหม
พีเตอร์วินเซอร์เขามองว่านี่อาจจะเป็นสุดสัปดาห์ที่ดีที่สุดของซูโนดาในสีเสื้อ Red Bull เลยด้วยซ้ำนะคะ เขาขับได้นิ่งขึ้น ดูดีขึ้นเยอะ แสดงให้เห็นว่ารถ Red Bull เองก็พัฒนาขึ้นเหมือนกัน และตัวซูโนดาก็เริ่มแสดงศักยภาพให้เห็นแล้วว่า เออ เขาก็อาจจะเป็นนักขับสนับสนุนที่ดีให้เวอร์สแตปเปนได้นะ เริ่มดูเหมือนนักแข่งรถที่แท้จริงอย่างที่วินเซอร์เขาว่าไว้เลยค่ะ
ส่วน Ferrari เป็นไงบ้างครับสนามนี้ ดูเงียบ ๆ ไปหน่อย
ค่ะ ก็อาจจะไม่ได้โดดเด่นเท่าไหร่ ลุยส์แฮมิลตันจบอันดับ 8 ดีกว่าเพื่อนร่วมทีมชาลส์เลแคลร์ที่จบอันดับ 9 ค่ะ แฮมิลตันนี่ไต่จาก grid start ที่ 12 ขึ้นมาได้เยอะเหมือนกัน โดยใช้กลยุทธ์ยาง hard ไป medium ที่ดูจะ work กว่า
อือหือ
ส่วนเลแคลร์เนี่ยเริ่มด้วย medium แล้วก็ไปติดในกลุ่มรถทำให้เสียเวลาไปเยอะค่ะ ก็เลยจบตามหลังแฮมิลตันไป
แฮมิลตันดูเหมือนจะเริ่มมีความหวังกับทีมขึ้นมาบ้างไหมครับ เห็นให้สัมภาษณ์
เขาก็บอกทำนองนั้นนะคะ รู้สึกว่ากระแสมันเริ่มเปลี่ยนทิศในทีมแล้วอะไรประมาณนี้ แต่ในขณะเดียวกันสื่ออย่าง The Independent ก็รายงานว่า Hamilton ก็ยังยอมรับอยู่ดีว่า Ferrari โดยรวมแล้วยังขาดความเร็วที่จะไปลุ้นโพเดียมอย่างสม่ำเสมอได้อยู่ค่ะ คงต้องดูกันยาวๆค่ะ
ครับผม สรุปแล้วสถานการณ์คะแนนสะสมหลังจบสนาม Azerbaijan นี่เปลี่ยนแปลงไปมากน้อยแค่ไหนครับ ทั้งประเภทนักขับและทีมผู้สร้าง
ในประเภทนักขับนะคะ ถึงแม้แลนโดนอริสจะจบแค่อันดับ 7 เนี่ย แต่ด้วยความที่พิอาสตรีไม่ได้คะแนนเลย เขาก็ลดช่องว่างตามหลังพิอาสตรีผู้นำลงมาเหลือ 25 คะแนนแล้วค่ะ จากเดิม 31 คะแนน
อ้าว ลดลงมาได้เหมือนกัน
ใช่ค่ะ ส่วนเวอร์สแตปเปนที่ชนะเนี่ยก็เก็บแต้มสำคัญไล่เข้ามาอีก แต่ก็ยังตามพิอาสตรีอยู่ 69 คะแนนค่ะ ก็ยังถือว่าห่างอยู่พอสมควร
ครับ แล้วประเภททีมผู้สร้างล่ะครับ การที่ Mercedes ทำ P2 P4 เนี่ยส่งผลแค่ไหน
โอ้ อันนี้ส่งผลใหญ่เลยค่ะ ผลงาน P2 กับ P4 ของ Russell และ Antonelli เนี่ยทำให้ Mercedes กระโดดพรวดเลยค่ะ แซงทั้ง Ferrari และ Red Bull ขึ้นมารั้งอันดับ 2 ในตารางทีมผู้สร้างได้สำเร็จแล้วด้วยคะแนน 290 คะแนน
โอ้โห
ค่ะ ถึงแม้จะยังตามหลังแมคคลาเรนทีมนำที่มี 623 คะแนนอยู่ไกลมากๆก็ตามนะคะ แต่ว่าการแย่งชิงอันดับ 2 ระหว่าง Mercedes Ferrari แล้วก็ Red Bull เนี่ย ต้องบอกว่าดุเดือดแน่นอนในช่วงที่เหลือของฤดูกาลค่ะ แล้วก็อีกทีมที่น่าสนใจคือ Williams ที่ได้โพเดียมจาก Sainz เนี่ย ก็ขยับขึ้นมาอยู่อันดับ 5 แล้วนะคะ มี 101 คะแนนแล้วค่ะ
โอ้โห ขยับขึ้นมาเยอะเลย สรุปแล้วนี่เป็นการแข่งขันที่พลิกผันแล้วก็ส่งผลต่อภาพรวมเยอะมากจริง ๆ นะครับ ทั้งชัยชนะเด็ดขาดของเวอร์สตัปเปนที่ส่งสัญญาณเตือนดัง ๆ เลย การกลับมาขึ้นโพเดียมครั้งประวัติศาสตร์ของวิลเลียมส์กับไซน์ส
ใช่ค่ะ แล้วก็มีอุบัติเหตุช็อกโลกของ Piastri โอกาสที่หลุดลอยไปของนอริส แล้วก็การกลับมาแรงของ Mercedes ในตารางทีมผู้สร้างด้วย
ถูกต้องครับ ผลจากสนามนี้มันตอกย้ำเลยว่า Red Bull เนี่ยกลับมาแล้วจริง ๆ นะ แล้วก็การต่อสู้เพื่ออันดับ 2 ในประเภททีมผู้สร้างระหว่าง Mercedes Ferrari Red Bull จะเข้มข้นสุด ๆ แน่นอน ขณะเดียวกัน Norris ก็อยู่ภายใต้ความกดดันมากขึ้นแล้วล่ะ ในการไล่ตาม Piastri ที่พลาดไปในสนามนี้ ส่วน Sainz ก็ได้พิสูจน์คุณค่าของตัวเองอีกครั้ง
ใช่เลยค่ะ ทุกอย่างมันเชื่อมโยงกันหมดเลยนะคะ
น่าคิดตามจริง ๆ ครับ คือจากฟอร์มที่ร้อนแรงมาก ๆ ของ Red Bull กับ Verstappen ใน 2 สนามล่าสุดเนี่ย บวกกับความผิดพลาดของ McLaren ที่ Baku มันทำให้เราต้องกลับมาตั้งคำถามเหมือนกันนะครับว่า หรือว่าการลุ้นแชมป์โลกในช่วง 7 สนามสุดท้ายที่เหลือเนี่ย มันอาจจะยังไม่จบง่าย ๆ อย่างที่หลายคนคิดไว้ตอนแรกหรือเปล่า
นั่นสิคะ หรือว่านี่เป็นเพียงแค่การสะดุดครั้งเดียวของแมคลาเรนเท่านั้น แล้วเดี๋ยวก็จะกลับมาได้ เป็นคำถามที่น่าสนใจมาก ๆ ค่ะ แฟน ๆ F1 คงต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิด ชนิดห้ามกระพริบตาเลยค่ะในช่วงโค้งสุดท้ายนี้
แน่นอนครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับที่มาร่วมเจาะลึกกัน
ยินดีค่ะ ขอบคุณค่ะ